สามตัวข้างหน้าเนาะพ่อเนาะนี่
สามตัวนั่นละสามตัวนั่นละข้างหน้านั่น
สาธุเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวงูนวลนี่ละถ้าลูกถือลูกซื้อมาให้เลยผ้าห่มนวมนี่ให้ถือได้หลายเลย
อย่าตัวกูเด้ออย่าตัวกูเด้อ
สาธุลูกบ่ตัวดอกลูกบ่ตัว
ตัวกูละมึงตัวกูละมึงวิน้ำไปหาถูกูชักเบิด
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ละกูว่าไปใส่
อยากได้ผ้าห่มสีแดง
เออ
อยากได้
ผ้าห่มสีแดง
สองตัวข้างหน้านี่เนาะพ่อเนาะนี่
สามเด้
สามตัวข้างหน้าเนาะพ่อเนาะนี่
สามตัวนั่นละข้างหน้านั่น
สาธุเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวงูนวลนี่ละถ้าลูกถือลูกซื้อมาให้เลยผ้าห่มนวมนี่ให้ถือได้หลายเลย
อย่าตัวกูเด้อ
สาธุลูกบ่ตัวดอกลูกบ่ตัว
ตัวกูละมึงวิน้ำไปหาถูกูชักเบิด
สาธุบ่ตัวบ่ตัว
บ่ตัวดอก
บ่ตัวดอกเท่าพ่อเอ้ยลูกบ่ตัวแท้ๆล่ะ
เพิ่นเพิ่นอยากได้หยังอีกบ่ล่ะถามเพิ่น
อยากได้อีหยังอยากกินอีหยัง
มากินนี่ยังอีกบ่พ่อ
เขาเอาไม้กูกินหลายอยู่ น้ำก็ได้กินน้ำแดงน้ำขาวก็ได้กิน น้ำเบียร์น้ำเหล้าจังบ่ได้กิน
โอ้ยลูกสิซื้อมา
กินแซ่บๆอยู่อยากกินอยู่ย่ำกินข้าวนั่นจักเป็กสองเป็ก
โอ้ย
โอ้เพิ่นอยากได้จักเป๊กอยู่
กินได้กิน
ปากเลยเท่าพ่อลูกรับปากลูกรับปาก
ถามว่าหนาวหนาวหนาวกับว่าซื้อ
ไกลด้วยผ่านมา อยู่อำเภอลำดวนนู่น
พวกหนูอยู่ร้อยเอ็ด
โอ้
มันจริงลูกเหมือนนี่ที่ดอกไปเถอะ
ไงเมื่อกี้
สิเป็นหยังว่าได้เป็นหยังเด้ล่ะ
ทรงเข้านี่รู้รู้สึกตัวไหมไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหม บอ
บ่ได้เป็นหยัง
แล้วแล้วตรงเนี้ยที่ว่ามีอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรเหรอครับ
จักแล้วบ่ฮู้
บอ
บ่ได้อยู่แถวนี้
อ๋ออันนี้อันนี้ผ่านมาใช่ไหมฮะผ่านมาเลยจอดดูใช่ไหม
ตั้งใจมาพูนอยู่ร้อยเอ็ดพุ่น
ตั้งใจมาตรงนี้โดยตรงเลยใช่ไหมฮะเพื่อที่จะมาขอเลขนะฮะใช่ไหม โอ้แล้วแล้วป้าได้เลขอะไรงวดนี้ จากหลักกิโลป้าจะซื้อเลขอะไร เล็งยัง
ฮู้แล้ว
เล็งยังเล็งยังจะเอาเลขอะไร
ว่าท่านฮู้ว่าท่านได้เบิ่ง
อ๋อไม่ไปดูไปดูเมื่อกี้ได้เลขอะไร ดูยัง
บ่ได้เบิ่งบ่ท่านได้เบิ่ง
ไม่ได้ อ๋อ
อันนี้มันตรงกันป่ะนี่
สองเจ็ด
สาธุสาธุสาธุขอให้ออก ห้ากับสองศูนย์เด้อมาสาธุบนหลังเด้อสาธุเต็มเต็ม
อ๋อยายกับศิลาน้ำอ่ะยายลา
แล้วอ้าว
เราก็ได้คิดแล้วเราบาดอกหลานเลยเอาไปได้รวยรวยเลยรวยรวยเลยคนมาเลี้ยงคอยเนี่ยเจ้ารวยเลย
อยากได้อยากก็ไปบอกเขาบอกเขา เดี๋ยว
โอ้ยายกำลังส่องเด้อส่องเลขเด็ด
นะจะเป็นได้เลย ไหนเนี่ยหายบ่ได้
จุดทูบ ของเลขหน้า
เลขทูบเริ่มเริ่มเริ่มมองเห็นแล้วสอง
อะไรหนึ่งสองศูนย์อะไรวะนั่น
สองศูนย์หก งวดแรกๆอาจารย์อู้ได้เต็มๆตัวไหนเนาะ
สองเจ็ด
ฮะ
สองเจ็ดกับหนึ่งแปดครับ
สองเจ็ดกับหนึ่งแปดถูกบนล่างเลย
ครับผม
เลขสามตัวดิ
สามตัวก็สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองไหนตัวไหนอาจารย์อู้
สองเจ็ดสองตรงนี้ด้วย
อ๋อ ที่ถูกเต็มๆเลย
ครับผม
อ๋อครับ
ล่างเลยที่ผมให้หกตัววันนั้น
อ๋อ
จำได้ไหม
จำได้ครับงวดที่แล้วงวดที่แล้ว
งวดที่ผ่านมา
ตัวไหนอาจารย์อู้งวดที่ผ่านมา
เก้า
อาจารย์อุนะครับ ให้ ให้ตัวนี้นะครับงวดที่แล้วนะ นี่เจ็ดเก้ากับ
เจ็ดห้า
กับฝั่งนี้
ครับเจ็ดห้า
นี่เจ็ดห้า
ครับ
นี่
นี่เลขเจ็ดนี่เลขห้า
เออนี่อาจารย์อุให้งวดที่แล้ว
ครับให้หกตัวงวดที่ผ่านมา
อาจารย์อุให้ไม่เคยพลาดนะตั้งสิบเอ็ดงวดสิบเอ็ดงวดแล้วไม่เคยพลาด
ครับ
งวดนี้งวดที่สิบสอง
ครับผม
ใครฟังไม่ทันก็เสียใจด้วย
เสียใจด้วย
<laughs>
เดี๋ยวออกทีวีคืนคืนทีวีคืนสองสามนาที มาลงไทยไทยลงสองสามนาทีแล้วเดี๋ยวทีวี
อ้าวใครอยากดูอาจารย์อุสรุปครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก่อนทีมครบแล้วอาจารย์อุ
ครับผม
ครบ สิบคนแล้ว ขอให้ปังๆเด้องวดนี้เด้อครับขอให้ปังๆฮะเป็นยังไงคนพิมพ์ที่สิบเอ็ดหัวเราะอีหยัง งวดที่แล้วมันอั้นงวดนี้จะอั้นให้ไหมเจ้ามือขอร้องนะขอร้องนะขอร้องเจ้าเจ้าห้ามอั้นเด้อขอร้อง
หนึ่งหกสอง
ขอร้องเจ้าห้ามอั้น ขอร้องเจ้าห้ามอั้นนะ เดี๋ยวผมเข้าใกล้ๆก่อน เอา
อ่ะโอเค
เอาใกล้ๆเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ชัดๆเลย
เอาให้ชัดๆมาทางเมืองเลยเอาสรุปจานุ
สองศูนย์
สองศูนย์
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
สองห้า
สองห้า
นี่เด่นครับเด่น
เด่น
เด่นบนล่าง
เด่นข้างบนเลยเด่นนี่ตัวเด่นตัวรอง
ตัวรองด้วยสองหก
สองหก
ห้าหก
ห้าหก
สี่เก้า
สี่เก้า
ถ้าจะเอาสามตัวก็เน้นไปเลยสี่หนึ่งห้า
สามตัวไหนจานุไหนสามตัว
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
อันนี้รองห้าสี่เก้าลองลอง
ห้าสี่เก้าลอง
ครับลอง ตัวรอง
อ๋อ
ครับ
เอานะ
สิบหกกันยาหกสี่
นี่นะครับอาจารย์อุให้ถูกมาแล้วทุกงวดและอาจารย์โกยด้วย
ยืนยันการันตีให้ว่า
อาจารย์โกยยืนยันการันตีฟันธงโชะโชะ อืม ขอบอกด้วยอาจารย์อู้นี่ให้ถูกมาแล้วสิบเอ็ดงวดนะ
ชื่ออาจารย์โกยรวยลูกเดียวกับอาจารย์อุนี่
อาจารย์โกยกับอาจารย์อู้รวยลูกเดียว
รวยลูกเดียว
อ๋อสาธุสาธุนะครับอ่ะบอกแล้วนะปล่อยแล้วนะ
ถ้าถ้ามีอาจารย์อุอยู่ในดวงใจนี่รวย
รวยครับ
ปล่อยแล้วนะ
ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลย
ดูคลิปย้อนหลังได้อาจารย์อู้ให้ถูกมา
มาจากบ้านไหนน้อนี่บ้านหัวเลยครับหัวอ๋อโอเคบ้านหัวติดติดไอ้จุดเทียนก่อนพอได้สว่างสวายเลยเนาะพอได้หงงเลยเนาะ ได้ฮะอธิษฐานเอาได้
ตะพึงตะพึง
ได้มาเบิงได้มาเบิงซ้อมเด้อนี่ได้ยินข่าวว่าออกไอ้ลูกหลานถือให้ลือซาพักกดเด้อบ่ลือคนดอกคันสิให้ก็ให้ตรงๆเลยเด้อ ลูกเออลูกหลานก็สิได้ซื้อลูกหลานก็สิได้ฮู้ ให้ได้อีหลีเด้อ ให้ถือสุคนสุคนบ่ว่าแต่ผู้ใดพี่น้องมาหมดสุคนนี่ก็ให้ถือเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง
ให้ไปเขาน้ำท่วมพันเด้อ
ให้เขาโลดให้สามโตเลยเด้อสาธุสาธุสาธุ
เอ้ยจะพุ่มปรารถนาจะพุ่มปากพุ่ม
จะแม่นลูกหลานอยากได้อีหลี
ลูกหลานอยากได้เลยจังมาหา
แม่น
เอ้ยกันลูกหลานบ่อยากได้บ่มาหาลูกหลานอยากได้ เอ้ยจะมันคักเนาะ
ต้องต้องตีมีแต่คนเอาสองศูนย์
อืม
แม่เป็นลูกคิ้วแม่แม่คิ้วย้ายอ่ะ เออเป็นลูกคิ้วไอ้ชอบลูกคิ้วเลย นี่คนมีเส้นนี่ จะรู้สักพัก
ขอพอลูกรับปากลูกรับปาก
ถามว่าหนาวหนาวหนาวกับว่าถือว่าไปใส่
อยากได้ผ้าห่มสีแดง
เอออยากได้ผ้าห่มสีแดง
สองตัวข้างหน้านี่เนาะพอเนาะนี่
สามเด้
สามตัวข้างหน้าเนาะพอเนาะนี่
สามตัวนั่นละข้างหน้านั่น
สาธุเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวงูนวลนี่ละถ้าลูกถือลูกซื้อมาให้เลยผ้าห่มนวมนี่ให้ถือได้หลายเลย
อย่าตัวกูเด้อ
สาธุลูกบ่ตัวดอกลูกบ่ตัว
ตัวกูละมึงวิน้ำไปหาถูกูชักเบิด
สาธุบ่ตัวบ่ตัว
บ่ตัวดอก
บ่ตัวดอกเถาพอเอ้ยลูกบ่ตัวแท้ๆละ
เพิ่นเพิ่นอยากได้หยังอีกบ่ล่ะถามเพิ่นนะ
อยากได้อีหยังอยากกินอีหยัง
มากินนี่ยังอีกบ่พอ
เขาเอาไม้กูกินหลายอยู่ น้ำก็ได้กินน้ำแดงน้ำขาวก็ได้กิน น้ำเบียร์น้ำเหล้าจังบ่ได้กิน
โอ้ยลูกสิซื้อมา
กินแซ่บๆอยู่อยากกินอยู่ย่ำกินข้าวนั่นสักเป๊กสองเป๊ก
โอ้เพิ่นอยากได้จักเป๊กอยู่
กินได้กิน ไกลด้วยผ่านมา อยู่อำเภอลำดวนนู่น
พวกหนูอยู่ร้อยเอ็ด
โอ้
ยังไงเมื่อกี้
สิเป็นหยังว่าได้เป็นหยังเด้ล่ะ
ทรงเข้านี่รู้รู้สึกตัวไหมไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหม บ่
บ่ได้เป็นหยัง
แล้วแล้วตรงเนี้ยที่ว่ามีอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรเหรอครับ
จักแล้วบ่ฮู้
บ่
บ่ได้อยู่แถวนี้
อ๋ออันนี้อันนี้ผ่านมาใช่ไหมฮะผ่านมาเลยจอดดูใช่ไหม
ตั้งใจมาพูนอยู่ละเอียดพุ่น
ตั้งใจมาตรงนี้โดยตรงเลยใช่ไหมฮะเพื่อที่จะมาขอเลขนะฮะใช่ไหม โอ้แล้วแล้วป้าได้เลขอะไรงวดนี้ จากหลักกิโลป้าจะซื้อเลขอะไร เล็งยัง
บ่ทันฮู้แล้ว
เล็งยังเล็งยังจะเอาเลขอะไร
บ่ทันฮู้บ่ทันได้เบิ่ง
อ๋อไม่ไปดูไปดูเมื่อกี้ได้เลขอะไร ดูยัง
บ่ได้เบิ่งบ่ทันได้เบิ่ง
ไม่ได้ อ๋อ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ